เครดิตของอู่มาโนดไง
อ่า
ครับ เกี่ยวข้าวเสร็จก็ค่อยโอนเงินไปให้ มีพ่อบุญธรรมอยู่สุพรรณสบายไง อยากได้อะไรก็ได้หมดเนาะ รถเกี่ยวหกคัน แต่ทางนี้มันเหมาะกับคูโบต้ามันนามันไม่ได้เล็กนะ นี่จะให้เกี่ยวของเมียฝรั่งนี่ที่มีรั้วหน่อย
อืม
ออกหมดแล้วดิ ออกรวงหมดแล้วดิ
รวมหมดเลย
ครับครับบ้านเขา บ้านเขามีสองหลังนี่แถวนี้ก็เกี่ยวหมดเลยเนี่ย
อืม
โอ้มาบอกคูโบต้าจริงๆเลย
หมอกับคูโบต้าเลยแต่ว่านามันไม่ได้เล็กนะ แต่รถใหญ่ผมเกี่ยวหมดเลยนั่นเนี่ยแถวเนี้ย ปล่อยมือกินหมดเลยแถวเนี้ย แต่เกี่ยวไม่ทัน
ច្រើនតែដើមឈើឯង
เดิมเชื่อเวโนโนตามพลื้อแบบส่วนมาก
បាទ ណ
เนี่ยอันนี้ก็
ណ
ออกหมดแล้ว ไอ้เรานึกว่าไม่ได้เกี่ยวเนอะไปไปมามามันออกรวงหมดเลย เป็นทุ่งเลยครับ
อืม
คนเลี้ยวซ้ายผู้สะอาด
เลี้ยวซ้ายโค้งสะอาดเลี้ยวขวามาเป็นโค้ง
อ๋อ
อืม
เนี่ยเรามาเกี่ยวโซนนี้แหละ
มองไปเห็นวัดไง
เออ
มองไปเห็นวัดคู่สะอาด
อืม เราเกี่ยวโซนนี้เลย ก็เกี่ยวโซนบ้านผมด้วยเลยเพราะว่ามันจะได้เจมกันอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ทันหรอก ไอ้น้องชายผมไอ้ที่ขับไอ้คันที่เมืองกำลังทำสีให้น่ะเขาไม่ให้เขาไม่ให้มาเกี่ยวนะเขาจะให้อยู่ช่วยอยู่ทางโน้นเลยรวมไม่ทันปีที่แล้วอ่ะไม่ทันเลยอ่ะ ไม่เลี้ยวขวา
มาดูหมดกัน
แต่ทีมงานเขาไม่ให้เอาเขาให้เล่นแต่รถใหญ่ นี่เฉลิมพระเกียรตินี่วันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้านี่เกี่ยวแล้วนี่ ผมยังไม่รู้ยังไงเลยนี่ ผมไปไม่ได้หรอกถ้าไปเราทิ้ง บ่อข้าวบ่อน้ำเราเลย ถ้าจะเกี่ยวดีๆอ่ะนุ่มเก็บมุมดีๆให้เขาอ่ะพอแล้วทางนี้น่ะ เขาเอาแต่ว่าเก็บข้างคะนาเก็บมุมสวยๆอ่ะ
ย้อนเก็บค่าขนาดนี่เช็คแคบนะแคบเลยครับบัตรพวกมันรุ่น
เอา เข้าให้ถูกเหลี่ยมเนาะไอเหลี่ยมตัวเย็กแล้วก็
บางบางทีมันฉลับ
อืม
ไปฉลับสไลด์ลงเลยปั๊บ
เนี่ยบางทีมันต้องลงอายุคาที่มันเอียงตรงนี้เราเข้าเอาไม่ได้
เออ เออ
อายุคาที่มันเอียงไปนี่
เออ
ยาก
ทุ่งนาฝั่งนี้ไม่ค่อยมีโตหรอกเนอะดูดูไปแล้ว
ต่อเจ้าของนาเขาปัดให้หมดเลยครับเพราะว่าผมบอกเขาว่าถ้าชนรับผิดชอบ
นะอ๋อ อืม
เจ้าของนาต้องรับผิดชอบ เขาก็ซื้อรือร้นกว่าทาง ชุมพลบุรีครับ
อืม
ชุมพลบุรีไปเกี่ยวปีเดียวเองผมเลิกไปเลย
อืม
แหม
โดนวันละสองรอบ
ตอนคุยกันว่าห้าร้อยห้าสิบเนาะ
อืม
นายี่สิบห้าไร่พอไปเก็บเก็บตังค์มันให้ไร่ละห้าร้อย
อืม
อืม
แล้วก็ให้แค่ยี่สิบไร่
อืม
เอาก็เอาไม่เอาก็เรื่องของคุณ
อืม
อืม
เกี่ยวให้มันเสร็จแล้วอ่ะพูดคนละเรื่องเลยอ่ะ
โอ้โห โอ
ไปมาจนหมด้แล้วพี่ไปจนรู้หมดแล้วอ่ะจนไม่ไม่ไปไหนแล้วอยู่บ้านดีกว่า
ทุก
อยู่บ้านเนอะเหล้าเบียร์กาแฟกาแฟลูกน้องเอาไปเป็นถุงปุ๋ยเลย
อืม
อืม
โอ้ผมไม่เคยเอาหรอกมีแต่ลูกน้องครับวงคาราบาวกับวงกาแฟ บ้านในหน้าแกนั่นแกขายกับข้าวไอ้ยแกขายเหล้าเบียร์ขายกาแฟแก
อืม
แกดูแลดีอยู่ชีวิตอ่ะนิสัยดี เราโทรคุยกันกับผมแล้วแหละ ครับ เกมไม่ยากหรอก
วันนี้เรามาเห็นทุ่งเขียวแล้วเราก็โอเค
เออ นั่นแหละ
ภาวนาไม่ให้ฝนทับลง
นั่นแหละถ้าฝนตกมาเนี่ยโอ้ยเกี่ยวยาก
ฝนตกมางานงอกเลย
ข้าวลุก อืม
นี่มันไม่ไม่กี่วันก็ได้เกี่ยวแล้วนี่
นั่นแหละ นี่เร่งทำรถกันให้เสร็จนี่มัน
เป็นมะลิที่ออกเร็วกว่ากขบ้านเรา
ไปดูหน้าผมไหม
ไหม
ไปดูข้าวมะลิผมไหมเดี๋ยวพาไปดู